พบกันอีกตามเคยนะครับกับช่างแบงค์วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหากระดาษติดช่อง Automaticfeedder หรือช่อง ADF ด้านบนที่เอาไว้สำหรับถ่ายเอกสารด้านบนนั่นเองนะครับสำหรับเครื่อง printer รุ่น L หนึ่งสี่ห้า นะครับที่มีปัญหาเปิดข้างบนยาก หรือมีกระดาษติดแล้วเปิดฝาด้านบนไม่ออกนะครับ คือตรงนี้ครับ เปิดยากวิธีแก้ง่ายๆก็คือใช้นิ้วนะครับ กดบริเวณช่วงข้างหลัง นิดนึงแล้วก็งัดขึ้นมาสำหรับใครที่ยังเปิดไม่ออกอีกก็แนะนำไม่ใช้คัตเตอร์ครับแหย่ช่องนี้ แล้วก็เปิดได้เลย ง่ายๆครับ แล้วก็ดึงกระดาษที่ติดออกบริเวณนี้ออกมาได้เลย เรียบร้อยครับ สุดท้ายก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็รอติดตามผลงานใหม่ๆกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ